สวัสดีครับ ต่อกันข้อที่ 18 ครับ เฉลยข้อสอบเคมี Alevel ปี 68 นะครับ โจทย์บอกพิจารณาปฏิกิริยาต่อไปนี้ให้สมการมาแล้ว ข้อใดทำให้อัตราการเกิดปฏิกิริยาเพิ่มขึ้น เนื่องจากเพิ่มโอกาสในการชนกันของโมเลกุล ไฮไลท์อีกทีหนึ่งนะครับ เนื่องจากเพิ่มโอกาสในการชนกันของโมเลกุลนะครับ ก็ไล่ทีละข้อครับ อันแรกเลยเติมตัวเร่งปฏิกิริยา การเติมตัวเร่งปฏิกิริยาเนี่ยมันไม่ได้ทำให้โมเลกุลชนกันเร็วขึ้นนะครับ มันไม่ได้เพิ่มโอกาสให้โมเลกุลชนกันได้มากขึ้น แต่มันเพิ่มโอกาสให้โมเลกุลชนกันในทิศทางที่เหมาะสมนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เขาอยากเพิ่มโอกาสในการชน ผมว่าคงไม่ใช่นะครับ ขอไข่เติมน้ำกลั่นลงไปในปฏิกิริยา เติมน้ำกลั่นลงไป ถ้าเป็นปฏิกิริยาที่มีน้ำเป็นตัวทำละลาย การเติมน้ำกลั่นลงไป เป็นการลดความเข้มข้น พอเราลดความเข้มข้น โอกาสที่โมเลกุลจะชนกัน มันก็จะน้อยลง เพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวผมขอไข่ ผมว่ายังไม่ใช่ คอควายครับ เปลี่ยนภาชนะที่ใช้ทำปฏิกิริยาให้ใหญ่ขึ้น <laughs> โอ้พอๆกันเลย พอๆกันกับเพิ่มน้ำกลั่นเลยนะครับ ก็คือถ้าเราทำให้ ภาชนะมันใหญ่ขึ้นนะครับ สมมุติปฏิกิริยาเรามันเป็นแก๊สนี่ โมเลกุลมันก็จะอยู่ห่างกันมากขึ้น พอห่างกันมากขึ้น โอกาสในการชนกันมันก็จะน้อยลง อันนี้คงไม่ใช่นะครับ งองู เพิ่มอุณหภูมิในการทำปฏิกิริยาให้สูงขึ้น การเพิ่มอุณหภูมิเป็นการเพิ่มพลังงานจลน์เฉลี่ยครับทำให้โมเลกุลเคลื่อนที่ได้ไวขึ้นนะครับ โมเลกุลเคลื่อนที่ได้ไวขึ้น แล้วก็มีโอกาสชนกันมากขึ้น ประโยคนี้พี่เต้เห็นด้วยพี่เต้ว่าจริง แต่สำหรับโจทย์บรรยายลักษณะนี้บอกกันตรงๆครับว่าไม่กล้าที่จะ เช็คแบบเสร็จปั๊บแล้วก็คือตอบเลยก็วันๆเหมือนกัน ถ้าเป็นผมผมก็คงจะอ่านโจทย์ให้จบก่อนโจทย์ลักษณะนี้ จอจานแยกผลิตภัณฑ์ออกจาก แยกผลิตภัณฑ์ C ออกจากปฏิกิริยาทันที ตัวนี้ มีปัญหาแล้วล่ะครับ ตัวนี้มีปัญหาและโดยส่วนตัวพี่เต้นะครับ การแยกผลิตภัณฑ์ มันก็เพิ่มโอกาสในการที่ คือเราลองคิดดูอย่างนี้ก็ได้ครับว่าสมมุติเราขับรถนะครับ เราขับรถบัมป์นะ พวกนี้เคยเห็นรถบัมป์ใช่ไหมที่เขาขับแล้วให้มันชนกันเนี่ย ถ้าสมมุติเราเนี่ยอยากจะไปชนกับผู้หญิง <laughs> สมมติผมเป็นผู้ชายนะ อยากจะขับไปชนกับผู้หญิงนะ แล้วประเด็นคือมันมีเพื่อนผมที่เป็นผู้ชายเหมือนกัน เยอะมากนะครับ มาขับด้วย ถ้าต่างคนต่างปิดตาขับนี่ โอกาสที่ผมจะไปชนกับเพื่อนผมที่เป็นผู้ชายมันก็เยอะนะครับ แต่ถ้าเรากำจัดไอ้ผู้ชายพวกนั้นออกไปนะครับ เอาผู้ชายพวกนั้นออกไปให้หมดนะครับ เหลือแต่เรากับผู้หญิง โอกาสที่จะชนผู้หญิงมันก็เยอะขึ้นไง เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย โดยส่วนตัวพี่เต้คิดว่ามันเพิ่มโอกาสในการชนกับ ใช่ไหม ข้อใดทำให้ปฏิกิริยาเนี่ย เพิ่มอันนี้เนี่ยอัตราการเกิดปฏิกิริยาเพิ่มขึ้น จากการเพิ่มโอกาสในการชน ผมว่าจอจานก็ได้นะครับผมว่าจอจานก็ได้แต่โดยส่วนตัวนะครับถ้าให้ผมเลือกตอบอยู่ในห้องสอบจริงๆพี่เต้คงจะตอบข้ององูนะครับเพราะว่าในหนังสือมันเขียนไว้ชัดว่าการเพิ่มอุณหภูมิเพิ่มโอกาสในการชนแต่ว่าในส่วนประเด็นจอจานผมยังไม่เคยเจอในหนังสือสสวทที่เขียนไว้ชัดเพราะฉะนั้นถ้าเป็นผมผมคงจะเลือกประเด็นที่มันชัดเจนแล้วก็ตอบงองูไปเลย <laughs> คงไม่ได้คิดมากอะไรมากมายนะครับแต่ว่าก็มีผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆคนนะครับไปเปิดเทคบุ๊กแล้วก็กางสูตรกันมาให้ดูก็จอจานมันก็เป็นไปได้จริงๆแหละครับแต่ว่าถ้าเราอ้างอิงตามหนังสือของเราเนี่ยยืนยันว่าตอบงองูชัวร์ที่สุดนะครับเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ